จุดหมายที่ฝันนั้นไว้ก็คงไม่เกินมือเรา ยกมือจบเพลงแล้วฮึบ ฮึบ
หนึ่งสองสามไปพิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go ไป go banana go go banana go go banana shake ไป shake banana shake shake banana shake shake banana พิวไปพิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go อ่ะเฮ้ย
ไปเฮ้ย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 ไป เจ็บ หัวหน้า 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 หน้าหลังหน้าหลัง ความกินใจหรือมีใครไหมครับที่บางท่านเนี่ยชอบเปิดเพลงฟังตอนเช้ายกมือสิครับมีใครไหมเปิดเพลงฟังตอนเช้าเปิดวิทยุก็ได้เปิดอะไรให้มันคอไปจริงไม่ได้ฟังนะทำ มาแล้วที่เรียนไปหมดแล้วคืนไปแล้วเหรอ สระอา
สระอา
ดึงคางกดคอ
ยกแก้
เหลือแค่คนเดียวจะหลงทางแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างแม้อะไรก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้
ค่ะ ไปค่ะจังหวะเตะยกให้เป็นจังหวะเนาะ7 8ถอย1 2 3 4ย้ำค่ะ ยกขาเตะ1 2 3 4 5 6 7 8ถอย1 2 3 4ย้ำ5 6 7 8ยกขาเตะ1 2 3 4นะคะ ย้ำค่ะ ยกขาเตะ1 2 3 4
ยกไว้ เอาเยอะกว่านี้มือไม้บกได้เอาบกอ่ะ
บกไม้ยกมือยกมือ
บอกว่ามา
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้
ว่าไง
แต่ทำไม่ได้ดังใจ
แล้วไงครับ
อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะ
แล้วอีก
ลอยดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่ ฝันนั้นไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้และไปด้วยกัน
มือไม้ออกมา
เหมือน ว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ยกไว้ เอา ยกไม้ยกมือใครจะบาสโลปก็บาสโลปไปเถอะ
เข้าจังหวะนะคะ
ยกไว้ เอาสองเตรียมตัว one two go
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป
ทำไม
หากเราไว้คนเดียว
เยี่ยม
อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยว
อ่ะ
หากเดินคนเดียวจะหลงทาง แม้มีเราช่วยกันทุกอย่างแม้อะไรก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้
มือมา
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โยกมา
ยกไว้
เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ซ้ำอีกหนึ่งรอบและ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ยกไว้จบเพลงแล้วฮึบ ฮึบ ยิ้มแย้มยิ้มแย้มดี วู้
ต้องหาท่าจบไหมคะเนี่ย
ถ้าจบก็วู้
เตรียมท่าจบนะคะเตรียมท่าจบ
นะ อย่างยกไว้
โยกไว้นะคะโยกไว้
มองกล้องไว้มองกล้องไว้กล้องไปอยู่ที่ไหนก็มองไว้ เนี่ยแหละเป็นดารามันเหนื่อยอย่างนี้แหละจะได้รู้ เอ้าบิวไป เตรียมตัวนะ โอ้ย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย